สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้อยู่กับ Banana Physics นะครับ ครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับสำหรับม ห้า เทอมที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ หรือเรียกว่า simple harmonic motion เนี่ยใช้สัญลักษณ์ตัวย่อนะครับก็คือ H S นะครับ H แล้วก็ตัว M นะครับมาเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะครับ มาดูลักษณะสำคัญของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic กันเลยนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ ต้องเป็นการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมารอบตำแหน่งสมดุลนี่ครับ นี่คือเงื่อนไขแรกนะครับ ต้องเป็นการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมากลับไปกลับมารอบตำแหน่งสมดุลเดิม สอง amplitude และคาบคงตัวนะครับ ถ้าเราขยายความคำว่า amplitude นิดหนึ่งนะครับ มันคือการกระจัดสูงสุดนะครับ ที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว A นะครับ ส่วนคาบเนี่ยคือเวลาที่ครบรอบปึ๊บเวลาที่ครบรอบปึ๊บสองเนี่ยต้องมีค่าคงที่ หมายความว่าถ้ามันแกว่งไปทางซ้ายสิบเซนติเมตรนะครับ เวลามันกลับเนี่ยมันก็ต้องแกว่งไปทางขวาด้วยนะครับสิบเซนติเมตรแบบนี้ห้ามเกิน หรือว่าห้ามขาดครับ ต้องคงที่สม่ำเสมอสำหรับระยะการกระจัดที่แกว่งไป และการจับเวลานะครับแบบกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเงี้ยต้องมีค่าเท่าเดิมเอออันนี้คือเงื่อนไขที่สอง สุดท้ายนะครับ แรงลัพธ์มีขนาดแปรผันตรงกับการกระจัดนะครับ เราใช้ตัว F แทนแรงนะครับที่กระทำต่อวัตถุนะครับ และทีเนี้ย F มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับปริมาณตัวหนึ่งด้วยคือความเร่ง เพราะว่าจากกฎนิวตันข้อที่สองนะครับ แรงลัพธ์เท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง ครูเขียน F กับ A นะสองอันนี้มีความสัมพันธ์กับการกระจัดคือแปรผันตรง ถ้าแรงมากความเร่งก็มากด้วย และการกระจัดก็มากด้วย นึกภาพนักเรียนออกแรงเยอะๆนะครับ กระทำกับเตะกล่องอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เคลื่อนที่ไปได้ไกลเออการกระจัดมันก็ไกล ความเร่งมันก็เยอะ พวกอันนี้แปรผันตรงกันหมด แต่ว่าทิศทางมันจะตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายว่าทิศทางมันตรงข้ามยังไง ครูขอเขียนเป็นความสัมพันธ์อย่างนี้ก่อนว่า F เนี่ยแปรผันตรงกับ A นะครับปึ๊บมากมากด้วยกันนะครับ และก็แปรผันตรงกับ x แต่ใส่เครื่องหมายลบหน้า x ตัวนี้ไว้เพื่อบอกว่าทิศทางเนี่ยมันตรงข้ามกับเพื่อนนะครับ ยังไงเรามาดูที่ภาพประกอบนี้นะครับ มันจะมีปริมาณ สี่ ตัวที่เราต้องสนใจในเรื่องการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะครับ แล้วเราต้องตอบให้ได้นะครับ บางทีเขาออกมาเป็นทฤษฎี ตรงเนี้ยเขามีข้อสอบอยู่เยอะมากนะครับ เรามาดูกันครับ เริ่มต้นเลยครับ เราจะพบเจอการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ในชีวิตประจำวัน ได้ อย่างเช่นการผูกมวลติดปลายสปริงนะครับ การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาแบบ แบบโบราณโบราณอย่างเงี้ยครับด้วยมุมเล็กๆนะครับ การสั่นของสายกีตาร์ แต่ว่าครูจะยกตัวอย่างการ สั่นของมวลที่ติดปลายสปริงให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็น simple harmonic ยังไง สมมติครูมีกล่องวางอยู่นะครับ แล้วก็ ผูกติดกับสปริงนะครับ ณ ตำแหน่งนี้ คือตำแหน่งที่สปริงยังไม่ยืดแล้วก็ยังไม่หดนะครับ มันจะถูกเรียกว่าตำแหน่งสมดุล นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับครูออกแรงดึง สมมุติว่ากล่องเนี่ยถูกแรงครูดึงเนี่ย ให้ยืดออกมาถึง ระยะสีเขียวนะครับ ตามเส้นประที่นักเรียนเห็นนะครูก็ยืดสปริงออกมาครับ ยืดสปริงออกมา แล้วมันจบที่ตรงนี้ไกลสุดแล้ว ถ้าดึงมากกว่านี้สปริงก็จะขาดนะครับ เราเรียกระยะ ที่วัดออกมาจากสมดุลนี้นะครับ ว่าการกระจัด นะครับ และใช้สัญลักษณ์ตัว x นะครับ แทนการกระจัด ดึงมาฝั่งขวาเนี่ย x เป็นบวกนะครับ ตามแกน ขวามือนะครับ x เป็นบวก การกระจัดที่ยืดออกมากที่สุด เราเรียกว่า amplitude นะครับ ครูใช้ x max นะครับ เป็นตัวแทนของการกระจัดที่มากที่สุดที่ดึงออกมาได้ทางขวา เสร็จแล้วครูปล่อยมือครับ แน่นอนครับ กล่องของเราเนี่ยก็จะมีแรงดึงจากสปริงนะให้เคลื่อนที่กลับไป แต่มันก็คงไม่เบรก ที่สมดุลนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่เลยไปนะครับ จนถึงระยะหดสูงสุดที่มันหดได้นะ เออนะครับ เพราะฉะนั้นมวลของกล่องเนี่ย ก็จะมาหยุดตรงนี้ นี่เป็นตำแหน่งที่หดนะครับ และตามข้อตกลงการกระจัดเราจะวัดออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับ นี่ มาทางซ้ายนะครับ การกระจัดก็จะ ติดลบนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันยืดออกมาทาง ขวาเนี่ยสิบเซนนะครับ มันก็จะหดกลับมาทางซ้ายเนี่ย สิบเซนเหมือนกันครับ นี่คือความหมายของแอมพลิจูดคงที่ ถ้าไม่คงที่ไม่ได้ครับ มันต้องคงที่ มันต้องเท่ากัน เพียงแต่เราใส่เครื่องหมายลบเพื่อบอกว่าทิศทางเนี่ยมันมาทางซ้ายเฉยๆนะครับ เพราะการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ที่ต้องระบุทิศทางด้วยนะครับ มานี้ก็ใส่เครื่องหมาย เฉยๆ แต่ขนาดเนี่ยมันเท่ากันครับ คือ สิบ ก็คือ สิบ ด้วยกัน เพราะฉะนั้น ปริมาณตัวแรกนะครับที่เราจะสนใจก็คือการกระจัดนั่นเอง ที่ตำแหน่งสมดุลมันยังไม่ยืดไม่หดก็ยังไม่มีการกระจัด เพราะงั้นการกระจัดที่สมดุลเป็นศูนย์ในขณะที่นะครับที่ระยะยืดสูงสุดเนี่ยครับการกระจัดก็มีค่ามากที่สุดนะครับ การกระจัดที่มากที่สุดก็เรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่า amplitude นะครับ จะใช้สัญลักษณ์ตัว A ก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับ ระยะหดมากที่สุดเนี่ยนะครับ เราอย่ามาดูตรงนี้นะครับ อย่ามาดูตรงสปริงนะครับ อย่างที่บอกต้องเริ่มวัดจากสมดุลนะครับ เพราะงั้นมันก็ ออกมาไกลจากสมดุลมากที่สุดก็เป็น x max เหมือนกันนะครับ x max เหมือนกัน นี่คือขนาดนะครับ ตรงนี้ครูสนใจแค่ขนาดครูก็เลยไม่ได้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ ต่อไปนะครับ ปริมาณที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือความเร็วของวัตถุในการเคลื่อนที่นะครับ ที่ตำแหน่งต่างๆ เรามาดูกันครับ ตอนนี้ครูเนี่ย ยังไม่ปล่อยมือนะครับ จาก มวลของเรานะครับ แต่จังหวะที่ครูเริ่มปล่อยมือวัตถุของเราเนี่ยมันก็ต้องเริ่มเคลื่อนที่จากศูนย์ใช่ไหมครับ จากตรงนี้ เริ่มเคลื่อนที่จากศูนย์แล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงตรงกลางเนี่ยมันจะเร็วที่สุด จากนั้นมันก็จะค่อยๆช้าลงช้าลงช้าลงจนมาหยุดมาเบรกอยู่ที่นะครับระยะนี้ เสร็จแล้วก็จะโดนแรงจากสปริงเนี่ยนะครับดีดออกมาครับให้ขยับค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆจนมาเร็วสุดตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆช้าลงช้าลงช้าลงจนมาเบรกในระยะที่ไกลที่สุดกลับไปกลับมาแบบนี้ครับเราเลยรู้ว่าถ้าเราพิจารณาความเร็วเนี่ยที่ตรงกลางเนี่ยมันจะเร็วที่สุด และตรงปลายของการเคลื่อนที่ทั้งสองเนี่ยความเร็วมันจะเป็นศูนย์นะครับเพราะว่ากล่องมัน เบรกชั่วขณะหนึ่งก่อนที่มันจะโดนแรงดีดกลับไปนี่โอเคไหมครับ มันจะตรงข้ามกับการกระจัดเลยนะครับสำหรับความเร็ว ต่อไปนะครับเป็นปริมาณที่เรียกว่าความเร่งกับแรง ความเร่งกับแรงเนี่ยนะครับเราพูดไปด้านบนแล้วว่าถ้าแรงมากเนี่ย ความเร่งมันก็มาก การกระจัดมันก็มากด้วยสามอันเนี่ยแปรตรงกันหมด มากมากด้วยกันเพราะฉะนั้นครูก็ดูเลยครับ ที่ระยะไกลที่สุดมันมีการกระจัดมากนะครับการกระจัดมากก็แสดงว่ามีความเร่งมากที่สุดด้วย และแรงดีดนะครับที่ตำแหน่งนี้ก็มีค่ามากที่สุดด้วยณตำแหน่งปลายสุดของการเคลื่อนที่นะครับ ก็มีความเร่งมากที่สุดและมีแรงมากที่สุดด้วย งั้นก็หมายความว่าตรงกลาง นะครับที่ความเร็วเป็นศูนย์เอ่อขออภัยครับตรงกลางที่การกระจัดเป็นศูนย์เนี่ยความเร่งก็ไม่มีนะครับแล้วก็แรงในสปริงก็ไม่มีพวกนี้แปรผันตรงกันหมดครูก็เลยมาสรุปนะครับในกรอบนี้ ว่า แรงนะครับ ที่อยู่ในสปริงเนี่ย สัญลักษณ์แบบนี้คือแปรผันตรงนะครับกับความเร่งนะครับและความเร่งเนี่ยก็ไปแปรผันตรงกับการกระจัดด้วยเพียงแต่ทิศทางเห็นไหมครับ มันตรงข้าม ทิศทางมันตรงข้ามมีแค่ตัวเดียวนะครับที่แปร ผกผันกับเพื่อนก็คือความเร็วนั่นเองครูเขียนเป็นหนึ่งส่วน v แบบนี้คือทุกตัวเนี่ยเยอะ แต่ v จะน้อย แต่ถ้าทุกตัวเนี่ยน้อย V ก็จะมาก อย่างนี้คือแปรผกผันกันนะครับ อ่า ก็ ก็จำแพทเทิร์นนี้นะครับ เราตอบได้หมดนะครับ ตรงกลางความเร็วเยอะ อย่างอื่นน้อยหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลักษณะการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ทีเนี้ยตรงกรอบด้านล่างนี้นะครับ ขอสรุปไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นคำศัพท์นะครับที่เราต้องทำความเข้าใจ หนึ่ง amplitude นะครับ ความหมายของมันก็คือการกระจัดสูงสุด ก็วัดเป็นเป็นเมตรนะครับ การกระจัดสูงสุดครับว่า x max ของเรานั่นเองปึ๊บซึ่งการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็จะมีการกระจัดสูงสุดที่มันคงที่นะครับ เรียกว่า amplitude ปริมาณต่อไปนะครับ ก็คือคาบ คาบเนี่ยมันคือเวลา เราเวลานะครับเป็นตัวกำหนดคาบ เพราะฉะนั้นคาบคือเวลาที่เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ ใช้สัญลักษณ์ตัว T นะครับ เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาคาบเนี่ยได้จากการเอาวินาที เพราะเราเอาเวลาเป็นตัวกำหนดนะครับ หารด้วยรอบนะครับ เราก็จะเรียกว่าวินาทีต่อรอบนั่นเองนะครับ มาดูกันครับ เราจับเวลายังไงนะครับ สมมุติวัตถุมันเริ่มเคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้นะครับ ไปแล้วก็กลับ มันจะครบรอบก็ต่อเมื่อมันกลับมาที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเฉยๆเนี่ยยังไม่ครบรอบนะครับ กลับมาถึงตรงกลางเนี่ยก็ยังไม่ครบรอบ เริ่มตรงไหนต้องกลับมาจบตรงนั้นถึงจะนับว่าครบรอบนะครับ เราจับเวลากี่วิเท่านั้นแหละครับ คือคาบ นี่คือความหมายของคาบนะครับ เวลาที่ครบรอบกี่วินาทีก็ว่าไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นปริมาณที่เรียกว่าความถี่นะครับ ความถี่มันเป็นการบอกจำนวนครับ เราแปรงฟันบ่อยแค่ไหนนะครับ เราไปเที่ยวบ่อยแค่ไหนนะครับ คือความถี่ เราออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนคือความถี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำหนดความถี่เนี่ย มันคือจำนวน จำนวนอะไรครับ ในการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็คือจำนวนรอบในหนึ่งวินาทีจำนวนรอบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้นะครับ ในหนึ่งวินาที ใช้สัญลักษณ์ตัว F นะครับ ก็ตรงข้ามนะครับ เราเอาจำนวนรอบเป็นตัวกำหนดนะครับ แล้วก็หารด้วยเวลานะครับที่เป็นวินาที ก็จะออกมาเป็นความถี่นะครับ ตรงข้ามกัน ความสัมพันธ์ของ T กับ F เนี่ย มันเป็นปริมาณที่ตรงข้ามกันนะครับ เขียนเป็นสมการได้ว่า t เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f ทุกครั้งที่เราหาคาบได้ เราจะหาความถี่ได้เสมอ นะครับ เพราะว่าเห็นไหมมันตรงข้ามกัน ทั้งหมดนี้ก็คือปริมาณสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยนะครับเข้าใจการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาสอนอะไรนะครับ ก็ให้นักเรียนติดตามดู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม